สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูว่า พืชสองชนิดนะที่ผมจะทำการเพาะกล้าต่อไปนี้ ว่า ตัวไหนนะจะงอกก่อนแล้วก็จะใช้เวลาในการงอกกี่วันนะครับโดยผมจะแบ่งเป็นกระถางเล็กนะครับกระถางเล็กสองกระถางแล้วก็กระถางใหญ่สองกระถางนะกระถางใหญ่สองกระถางผมจะใช้เป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับทั้งสองเมล็ดเลยนะฮะแล้วก็กระถางเล็ก จะเป็น เมล็ดแตงกวานะครับโดยผม ได้ทำการเตรียมมาแล้วนะครับนี่ครับเป็นข้าวโพดนะ เดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดู นี่นะครับคุณผู้ชมดูลักษณะสีนะ ข้าวโพดขาวม่วงนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับคือเมล็ดของเขา นี่ครับโดยผมจะเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับสองเมล็ด สำหรับเพาะในกระถาง ใหญ่นะครับวิธีการเพาะก็ ง่ายๆนะครับก็คือทำให้ เป็นหลุมเล็กๆแบบนี้นะครับไม่ลึกมาก นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ใส่เป็นเมล็ดนี้ลงไปครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการ ไว้นะครับ นี่ครับ ทำเหมือนกันนะครับ การเพาะ เมล็ดข้าวโพดนะครับ ที่เหลือเราก็ เก็บไว้ ใช้ต่อนะครับ ต่อไปนะครับสองกระถางเล็กจะเป็น เมล็ดแตงกวานะครับ เป็นแตงกวาพันธุ์ เล็กนะครับที่ผมได้ ปลูกไปนะครับได้หลายคลิปนะ อันนี้ผมแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เมื่อเราปลูกไม่หมดนะครับเราก็แช่ตู้เย็นไว้นะจะเก็บได้นาน นะครับคุณผู้ชมดูเม็ด นะครับในการเพาะนะครับ แตงกวานะเราก็จะทำเหมือนกันเราจะเลือกเมล็ดที่ สมบูรณ์นะครับ นะครับ ใส่ลงไปถ้าเป็นเมล็ดที่ ลีบนะครับแล้วก็เล็กนะเราจะไม่ใช้นะครับในการ เพาะเมล็ดนะครับเราจะเลือกเมล็ดที่ เต่งเต่งนะครับ นี่ฮะ นี่ครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ รดน้ำไปนะไม่ต้องเยอะ นี่ครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะวันนี้เป็นวันที่สามสิบ พฤษภาคมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใช้เวลาในการงอกกี่วันนะครับแล้วก็ พืชชนิดไหนข้าวโพดหรือว่าแตงกวา จะงอก ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ติดตามดูกันนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะผมพาคุณผู้ชมนะมาดูนะการงอกของ แตงกวา แล้วก็ข้าวโพดกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ห้านะหลังจากที่เราหยอดเมล็ด ลงใน กระถางเพาะเล็กๆนะครับตอนนี้ก็งอกทั้งหมดแล้วนะครับ การงอกของข้าวโพดนะครับกับการงอกของแตงกวานะก็ถือว่าใช้เวลา ใกล้เคียงกันนะครับโดยการหยอดเมล็ดเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมจะย่นเวลาลงก็คือการ เอา ไปบ่มก่อนนะครับก็คือกระดาษทิชชู่ใส่น้ำให้เปียกๆนะครับแล้วก็เอาเมล็ด ลงไป บ่มไว้นะครับสักหนึ่งคืน นะฮะก็ จะใช้เวลานะครับเร็วกว่านี้นะ ก็ถือว่านะ ใช้ได้นะอัตราการงอก ของ สองตัวนี้นะเพราะว่าผมเก็บไว้ก็น่าจะ เป็นปีแล้วนะครับ แต่ผมแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับก็เอามาเพาะแบบนี้นะ ถือว่าการงอก พร้อมกันนะครับทั้งสองตัวนี้นะ อันนี้นะครับต้องรอให้เขามีใบจริงขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราถึงจะเอาไปลองปลูกในกระถางนะครับ ต้องรอก่อนนะนะฮะส่วนข้าวโพดก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับ ให้ ใบของเขา นะครับแผ่ออกนะครับ แล้วก็ต้นสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปปลูกต่อไปนะครับอ่านะคุณผู้ชมนะลองไปเพาะดูนะครับ จะเลือกใช้วิธีการบ่มเมล็ดก่อน หรือจะหยอดเมล็ดลงกระถางแบบนี้เลยนะ ก็ลองดูครับใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ